สวัสดีครับผมครับผมนายซีวุฒิบุญธนพ่อเกม War Thunder อีกครั้งหนึ่งนะครับผม SPAA นะครับผมที่ชื่อว่า ZIS 43 นะเองเป็นรถถัง เป็นรถ Half Truck นะครับผม คือคันใหม่เป็น SPAA คันใหม่ของทางฝั่งโซเวียตนะครับผมที่อยู่ใน rank 3 ก็คือต้องถามว่ามันแล้วมันต่างอะไรกับอีตาZSU 37 อันนี้นะครับผมก็อยากเห็นนะครับว่ารูปร่างของมันอะมันแตกต่างกันแน่นอนนะครับผมไอ้นี่จะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้บ้านเนี่ย มันเป็นคล้ายๆกับไอเนี้ยนะครับ ZIS 4 ZIS 12นะครับแต่ว่า เปลี่ยน มีการเปลี่ยนล้อนะครับผมเปลี่ยนล้อได้มันจะเป็นกึ่งใช้ล้อแล้วก็กึ่งตีนตะขาบนะครับผมเรียกว่า half truck นะครับผม ซึ่งอันนี้ ก็ มีเกาะอยู่ด้านหน้าด้วยคือว่าตรงด้านหน้าของมันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ถือว่าโอเคขึ้นในระดับหนึ่งนะแต่ก็แล้วก็มีปืนเป็นปืนใหญ่นะครับผม37 มม.ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับอันนี้นะครับอันนี้เลย ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับในระดับหนึ่งที่มันสามารถที่จะทำลายรถถังบางๆได้หลายคันอยู่นะครับแล้วก็ พอที่จะเจาะเกราะ ของรถถังบางคันพอเข้าอยู่นะครับถ้าศัตรูมันหันข้างให้นะประเด็นถ้าศัตรูมันหันข้างให้ เรื่องการหมุนป้อมปืนเนี่ยมันเป็นอยู่ที่ 27.5 องศาต่อวินาทีนะครับผมแล้วก็อัตราการยิงนะครับผม 159.6 นัดต่อนาทีนะครับ การโหลดกระสุนอยู่ที่ 1.2 วินาทีนะครับผม ก็ถือว่าโอเคและความเร็วอยู่ที่38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต้องบอกว่าผมรู้สึกว่าไอ้บ้านเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อ่ะผมรู้สึกได้ว่าเวลา ผมเล่นเนี่ย มัน คือต่อให้เรายืนอยู่นิ่งๆอ่ะแต่เป้าเรามันยังเขยื้อนอ่ะ คือแบบว่ามันเหมือนไม่นิ่งอ่ะนะครับผมไม่รู้ทุกคนรู้สึกอย่างนี้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันขาดมันไม่นิ่งจริงๆอ่ะนะครับในบางจุดนะเวลาที่เราไปแบบว่าจอดอยู่สักที่หนึ่งอ่ะแล้วมันก็จะ เขยื้อนอยู่อย่างนั้นอ่ะเหมือน เป็นแรงกระชากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดึงดึงดึงอยู่อย่างนั้นนะครับผมเป้าก็เคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนขับเนี่ย มันก็ไม่นิ่งอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าอาจเป็นเพราะว่าล้อก็ได้ล้อด้านหน้าของมันนะครับที่มันจะเฉไปเฉมาตลอดนะครับแต่ว่าส่วนตัวก็คือมันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องการเจาะเกราะเนี่ยผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ ที่ระดับเรตติ้งของเรานะครับผมด้านหน้าตรงตัวนะครับผมตรงคือหน้ารถเราง่ายๆนะครับหน้ารถเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ10 มิลนะครับด้านข้างก็10 มิลอันนี้ไม่เห็นนะครับแต่ด้านข้างอยู่10 มิลและส่วนตรง ประตูคนขับนะครับกับ machine gun เนี่ยอยู่ที่ 7.5 มิลนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับผมก็อยู่มา 10 มิล ส่วนทางด้านป้อมปืนนะครับ ด้านหน้า 15 แล้วก็ด้านข้าง 10 มิล ด้านหลังก็ 10 เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราลองลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Arcade เพราะว่า ผมว่าเรื่องการใช้ Arcade กับ Realistic เนี่ยผมก็เคยบอกไว้หลายๆครั้งว่าตอนที่เราผมรีวิวคันแรกนะครับผมต้องขอเป็น Arcade ไว้ก่อน นะครับ บางคนบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่เล่นเล่นเล่น Realistic เลยช่วงนี้นะครับผมก็เอาง่ายๆนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นคือการรีวิวทั้งนั้น เข้าใจปะ มันคือการรีวิวเว้ย คือบางคนมันไม่เข้าใจก็คือของผมก็ยังเข้าใจผมก็โอเค เพราะว่าบางหลายคนเนี้ยที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็คือหน้าใหม่นะครับก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวของเราว่า แต่บางคนเนี่ยก็เป็นหน้าเก่า ก็พอรู้เรื่องราวอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือคันแรกเนี่ยพวกรีวิวคันแรกเนี่ย ถ้า ส่วนใหญ่ก็คือเป็นArcade นะครับผม ส่วนใหญ่เป็น arcade เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นแบบ ประสิทธิภาพที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ realistic อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็บางทีในตาหนึ่งเนี้ยอาจจะไม่ได้ยิงใครด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีคนเอาเครื่องบินมาหรือเปล่าในโหมด realistic นะครับผม สำหรับ SPAA นี้ถ้าไม่ได้ยิงเครื่องบินเนี่ย ผมว่า มันก็เหมือนไม่ได้ใช้อะนะครับ กระสุนของมันก็มีกระสุน2แบบนะครับ กระสุนเจาะเกราะ แล้วก็กระสุนSE เป็นกระสุน ผมขอเรียกว่ากระสุนแตกอากาศถูกปะมันคือกระสุนแตกอากาศจริงๆ อันนี้นะครับผม มันคือ self destroying นะครับผม มันสามารถระเบิดตัวเองได้ด้วยนะครับนั่นคือแตกอากาศแหละนะครับง่ายๆ เวลาคุณ modify เนี่ยเนี่ยโอเคนะครับ อันนี้คือ default เนี่ยมันเป็นแบบว่าผสมผสานก็คือ 2 แบบก็คือเจาะเกราะกับHigh explosive self destroying นะครับ ส่วนอันนี้เป็น self destroying แบบ 100% นะครับ ก็ดูกันไปนะครับว่าคุณต้องใช้แบบไหนนะครับ เพราะว่า คือคุณต้อง รู้ว่าเวลาไหนคุณใช้อะไรนะครับผม เพราะว่าSE Self Destroying อันเนี้ย มันยิงรถถังขนาดไม่เข้าจริงๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับตีกับเครื่องบินนะครับ ส่วนAP นะครับผม Armor Piercing เนี่ยก็เหมาะกับไปตีกับรถถัง ซึ่งก็จะตีได้บ้างก็ไม่ตีไม่ได้บ้างก็แล้วแต่กันไปว่าถ้าเราเจอเกราะหนาก็ หลีกเลี่ยงได้ก็ดีนะครับผม เพราะว่าเรตติ้งของเราเนี้ยเผลอๆเราเจออีก3นิ้วด้วยนะครับผม ระวังตัวกันด้วย ถ้าอย่างเงี้ยก็ควรถอย <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยก็ควรถอยนะครับ โอ้อาร์ตี้มา ก็อาร์ตี้ก็เช่นกันนะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องระวัง เพราะว่าสองตัวด้านหลังของเราเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ป้องกันจากโอ้ยเชย <laughs> จากอาร์ตี้ได้มากนักนะครับผม จริงๆ SPAA นะครับผมควรที่จะ มาตอนช่วงหลังๆเกมนะเพราะว่า พวกรถพวกเครื่องบินพวกนี้จะเยอะในช่วงหลังเกมนะครับ ซ่อมแป๊บหนึ่ง อันนี้คือบินฝั่งเราไม่เป็นไร ของเรามันก็พอที่จะฆ่ารถถังศัตรูได้นิดหน่อยนะครับผม ถ้าเรายิงถูกจุด นะ อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น โอเค ไม่ทัน โอเค เครื่องบินศัตรูมาละ เต็มตัว ไม่ทัน มันดูยากหน่อยนะครับสำหรับself destroying นะครับ แต่จริงๆอะถ้าท้องฟ้ามันเคลียร์หน่อยนิดนึงที่มันไม่มีใช่ฉากหิมะแบบเนี้ย ผมว่าน่าจะมองเห็นอยู่แหละว่ามันระเบิดว่ามันระเบิดกลางอากาศจริงๆนะครับ เรียบร้อย อีกรุ่นหนึ่งของที่มันคล้ายๆกับเรานั่นคือ SDKFZ 6/2 นะครับ ที่มันคล้ายกับเรามาก แต่ว่าของเราจะอยู่ในมุมที่สูงกว่า โอเค โอเค เครื่องบินจ้า ลุยเลยจ้า ได้ค่าคันนึงก็ดี โอเคโอ้โหคันนี้ซะด้วยลำนี้ซะด้วย ไงดีไงดี ทิ้งโดนเพื่อนนี่น่าจะไม่ไหวว่ะ เออไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห โอ้ยหมุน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  โอ้ไม่ทัน คือบินไอ้ SPA ฝั่งนั้นมันสอยซะก่อน ไหนวะ อ๋อเห็นละ โอ้ยนิดเดียวเอง มึงไม่เห็นเหรอไอ้วาย ไอ้เควีไอ้เควีหนึ่งมึงเห็นไหมน่ะข้างขวามึงอ่ะไอ้บ้าเอ้ย โดนแต่ radiator อย่างเดียวเลยไม่โดนอะไรเลย ถ้าโดน engine อย่างน้อยก็คือมันก็หยุดได้สักพักหนึ่งอ่ะ โอ้ย arty เยอะไปไหนเนี่ย เครื่องบิน โอ้ย มันหันไม่ตามมันหันไม่ทันชาวบ้านเขาเลยอะ ต้องอัปเกรด modify เรื่องการหันเยอะหน่อยอะ <coughs> แต่นี่ขนาดอัปเกรดมาได้สักพักหนึ่งเลยนะมันยังได้ <laughs> หันได้แค่นี้เหรอเนี่ยโอ้โห อ๋อเพื่อนกูเต็มหัวมันเลย เออ ไปไปไป น่าจะชนะแหละนะครับเพราะว่าเรายึดได้ขนาดนี้ M A เคลียร์ คือต้องบอกว่าเราอ่ะ <laughs> เราน่าจะกลัวตรงจุดหนึ่งนะครับเรื่องตรงที่ อีศัตรูเนี่ย มัน <laughs> ฆ่าเราได้ง่ายมากๆเลยนะ ต่อมาก็คือเรื่อง bomb นะครับผมเรื่อง bomb เนี่ยถึงแม้ว่าใน arcade หรือ realistic อ่ะถึงแม้ว่ามันจะแบบว่า no damage friendly นะครับถึงว่าเราจะยิงศัตรูไปยิงเพื่อเราเนี่ย มันก็จะไม่เกิดอะไรนะครับแต่ว่า ไอ้ระเบิดเนี่ยไอ้เฉพาะไอ้ bomber เนี่ยคือข้อยกเว้นจริงๆถ้าคุณยิงทิ้งไปปั๊บเนี่ยแล้วเพื่อนอยู่กลาง รัศมีระเบิดเนี่ยโดนเช่นกันนะครับผม ก็ระวังตัวกันด้วย ในคอมเมนต์เนี่ยผมก็ <laughs> จริงๆอ่ะผมก็ต้องอ่านคอมเมนต์ทุกอย่างเพราะว่ามันมีคอมเมนต์เนี่ยที่มันเป็น request นะครับผม บางคอมเมนต์เนี่ยแต่บางคอมเมนต์ก็เป็นพวกติชมอะไรถึงนี้นะครับผมก็รับอ่านหมดแหละนะครับผมพยายามอ่าน ให้หมดอะนะครับถึงแม้ว่ามันจะเยอะแต่ก็พยายามอ่านให้หมด แล้วก็บางทีมันไม่ขึ้นเตือนเงี้ยถ้าบาง request ถ้าผมไม่เห็นก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมมันไม่เห็นจริงๆบางคนมันเขียนชื่อ request มันเป็นภาษาไทยอะนะครับอย่างอาทิเช่นเชอร์ชิลอย่างเงี้ย เป็นภาษาไทยเลยนะครับมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะเป็นภาษาไทยเลยอะซึ่งเวลาค้นหาเนี่ยมันค้นหายากนะครับ แล้วว่าหลายคน request รถถังคันเดียวกันแต่ว่าใช้การเขียนคนละภาษาคนละแบบอย่างเงี้ย ถ้าคุณเปลี่ยนนิดหน่อยอ่ะมันก็เปลี่ยนแล้วมันก็หายากแล้วถูกป่ะถึงแม้ว่ามันจะอ่านคล้ายกันแต่ว่า มันค้นหายากนะครับ ดังนั้นเวลา request อะไรนะครับ ช่วยเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับผม ไม่ต้องมาเป็นแบบว่าภาษาจริงๆของมันก็ได้นะครับผมอีกอย่างเช่น IS 1 IS 2ที่มันเป็น รูป มันเป็นอักษรภาษารัสเซียนะครับผม NC อะไรนะคล้ายๆ NC อะนะครับ ไม่ต้องมาเลยนะ <laughs> เวลาค้นหามันค้นหายากครับทุกท่าน ขอให้เป็นภาษาอังกฤษอะนะครับ หรือว่าเป็นที่มันมีอยู่ในเกมเนี้ยนะครับผม ขอร้องจริงๆ เพราะว่ามันค้นหายากจริงๆนะครับผม เดี๋ยวบอกว่าพี่ไม่เอา request ของผมมาเลยอ่ะ ผม request ไปแล้วอะไรถึงนี้นะครับผมก็ปัญหาก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ โอ้ แล้วก็บางคอมเมนต์ก็นี่ก็แบบว่า เหมือน ไม่ได้ใช้ลูกตาดูอ่ะ คือแบบว่า <laughs> เล่น arcade เว้ย แต่เขาคิดว่าผมเล่น realistic แล้วยังหาว่าผมบอกว่าไม่เหมือนไม่เคยเล่น realistic มาก่อนอะไรถึงนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เหมือน ไม่ใช่ลูกตาดูเลยอ่ะ บางคอมเมนต์นี่ก็อารมณ์ประมาณแบบ เม้นก่อนดูอะอะไรประมาณเนี้ย เหมือนว่า เม้นก่อนแล้วค่อยดูมันรู้สึกมันเท่อะไรถึงเนี้ย มันเอาความคิดนี้มาจากไหนวะ ติดที่อะไรวะ อ๋อ โอ้ย อาร์ตี้ตัวดีเลย โอ้ย ไฟไหม้ อ๋อ ลืมเครื่องบินอีกแล้ว เครื่องบินมาแล้ว โอเค มันเล็งตัวอื่น อ๋อ หมุนยากอะไรทีนี้ โอ้ช้ามากอะ อ๋อ ฮอริซอนพัง เฮ้ยโดนโดนโดน เรียบร้อย แหลกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ปิงนี่อยู่ประมาณ200 up อะถ้าเป็นเซิร์ฟ SA อะจะอยู่ประมาณมันไม่ถึง100อะโดยประมาณนะครับผม มันจะไม่ถึง100แต่ว่าคนเล่นน้อยมากสำหรับเซิร์ฟ SA คนเล่นน้อยแบบน้อยมากๆอะประเด็น จะอยู่กันอยู่ประมาณ RU EU ประมาณเนี้ยนะครับผม US อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มาละเครื่องบิน เอาตามจริงนะนี่ผม ว่า Horizon ผม <laughs> มันยังเร็วไม่พอหรือไงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะช้า มาละ มองไม่เห็นวะชิบหาย โดน เรียบร้อยล่วง <laughs> เออล่วงสักที ไอพวก fighter คือเป็น fighter พวกนี้ก็สามารถฆ่าเราได้นะ <laughs> ก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะครับผมถือว่าเราจะมีเกราะก็ตามแต่ มันก็นิดหน่อย ก็ระวังตัวเฉย ไม่ทัน กระสุนโหลดช้าคนมันหายไปไง loader มันหายไป มันเลยมันโหลดช้ามากเลย <laughs> ไอคนขวามันตายเลยนะเนี่ย <laughs> ไอคนขวาคุณเห็นปะไอคนขวาตรงเนี้ย มันตายไปแล้วนะแต่มือแม่งยังบังคับอยู่ <laughs> โอ้ยไม่ทันละ โอ้กระสุน ดับไฟดับไฟ ดับดับ ยิงซ้ำต่อ ดับ ดับดับเออเรียบร้อย มันเข้ามาตอนไหนวะมองไม่เห็นเลย โอเคไม่ทัน อาตรีอีกแล้ว ลงเลงไหนวะ โอ้ด้านหน้าเลยว่ะโอ้ยเฉียดตายนะมึง โอ้ด้านหน้าเลยเว้ย โอ้เฉียดตายมาก โอเค หย่อนหนึ่ง สองโอเค พอ ไอ้ข้างหลังไม่เอาไงกับกูเนี่ยมากูยิงกับมึงไหม น่าจะไม่ทันละ เมื่อกี้ไม่โดนสักคันเลยเหรอวะ ผมว่าน่าจะไม่รอดละสำหรับตัวผมนะ ใช่ไม่รอดละ บึมเรียบร้อย <laughs> กลายเป็นโกโก้คันไปแล้ว รถติดอาวุธคันหนึ่งนะครับผมที่ น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ชอบมันเงี้ยแต่ว่าคุณชอบอีกหลายรุ่นของมันอย่างเช่น ZSU 337 หรือว่า ZSU 572 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ต้องจำเป็นที่ต้อง research มันอยู่ดีนะครับผมแม้กระทั่ง ETA D S H K เนี่ยคุณก็ต้องจำเป็นต้อง research มันนะครับเพราะว่ามันคือตัวต่อตัวต่อไปของมันทั้งนั้นเลยในสายทางนี้นะครับ มันไม่เหมือนกับอันนี้ที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องต่อเอาต้อง research T34 แล้วก็ต่อ T3457 อะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าเนี่ย ทั้งสายของมันเนี้ย มันจำเป็นที่ต้อง research ทุกคันเลย เนี่ยเห็นปะ จำเป็นนะครับมันคือสิ่งจำเป็นที่ต้อง research นะครับ แต่ถ้าใครที่ research ไอ้เจ้าบ้านนี้ไปแล้วนะครับก็สามารถย้อนกลับมา research ZIS 43 ก็ได้นะครับแล้วแต่พวกคุณนะครับ หรือคุณจะต่อไปยังZSU 572 ก็ได้ก็แล้วแต่คุณไปนะครับก็อนาคตเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะ ก็เรื่อยๆตอนนี้ก็น่าจะเรื่อยๆไปเรื่อยๆคันไหนได้ก็เอามาลงรีวิวนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเห็นรถถังคันไหนอยู่ในโหมดของ Realistic ก็สามารถ request กันมาได้นะครับผม คือ เรื่องการรีวิวเนี้ยผมต้องจำเป็นที่ต้องเล่นใน arcade นะครับในโหมดของ arcade เพราะว่าผู้คุณจะได้เห็นประสิทธิภาพของมันเรื่องว่าการกะระยะของมันอะไรถึงนี้นะครับ การเล่น realistic มันจะมองไม่เห็นตรงจุดนั้นพอดีว่ามันต้องควรกะยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ ก็มองดูกันไปนะครับแล้วก็ประเด็นที่ว่าโดยเฉพาะ SPAA เนี้ยมันจะเป็นต้องมีเครื่องบินให้สอยเล่นด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าต้องเล่นโหมดของเครื่องโหลดของ Arcade ด้วย Realistic บางทีก็ไม่มีเครื่องบินเลยนะครับบางที ก็เลยว่าเพื่อความชัวร์ที่สุดก็คือโหมด arcade นะครับ หลายอย่างก็ต้องอยู่ที่ arcade แต่ถ้าใครอยากจะเห็นผมในเล่นของโหมด realistic ก็สามารถ request กันมาได้นะครับผม โอเค งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมทำสู้เหมือนเดิมนะครับ บางทีผมก็ขี้เกียจทะเลาะกับพวกคุณนะ <laughs> บาย